หนึ่งเทคนิคที่ฉันจะมาแชร์นะคะ ในการที่ทำให้เรารู้สึกไว้วางใจและปล่อยวางและสบายใจกับดูอาที่เราได้ดูอาไปนะคะ สิ่งที่ทำให้ฉันสบายใจและก็มีความสุขและเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้ฉันได้รับดูอาและถูกการตอบรับดูอาจากอัลลอฮ์อยู่เสมอๆนะคะ ก็คือว่าให้เราเร่งรีบค่ะ เร่งรีบมากๆเลยนะคะพอเราดูอาเสร็จก็คือเรารีบขอบคุณอัลลอฮ์นะคะว่าดูอาที่เราได้ขอไปนั้นได้รับถูกตอบรับแล้ว ดูอาของเราได้ถูกตอบรับแล้ว เราต้องรู้สึกแบบนั้นนะคะ ฉันรู้สึกว่าการไว้วางใจที่ดีที่สุดเทคนิคนึงนะคะว่าลองสำรวจดูว่าวันนี้เราไว้วางใจใครที่สุดในชีวิต เราไว้วางใจตัวเราเองหรือเปล่าและไว้วางใจตัวพ่อแม่ของเราใช่ไหม ไว้วางใจลูกของเรา ไว้วางใจสามีของเรา ไว้วางใจเพื่อนที่สนิทหรือที่ดีที่สุดของเราว่าเขาสามารถที่จะ รักษาสัญญาและดูแลสัญญาและทำ